สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันเหมือนเดิมนะคะกับคุณครูน้ำฝนค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเรายังเรียนในหน่วยผลไม้แสนอร่อยนะคะ วันนี้คุณครูฝนมีคลิปวิดีโอเพลงผลไม้มาให้เด็กๆได้ทำท่าทางประกอบตามจินตนาการ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเต้นประกอบเพลงผลไม้ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ คุณครูฝนจะมาสอนในเรื่องของประโยชน์ของผลไม้ เด็กๆทราบไหมคะว่าผลไม้น่ะมีประโยชน์อย่างไร วันนี้คุณครูฝนจะมาบอกประโยชน์ของผลไม้นะคะ หนึ่งเลยนะคะ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง สองนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย สามนะคะ ผลไม้บางชนิดมีวิตามินซี ช่วยทำให้ผิวพรรณเราสดใส สี่นะคะ ผลไม้นำมาเป็นยารักษาโรคได้อีกด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมรับประทานผลไม้ด้วยนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ขับถ่ายได้สะดวกอีกด้วยค่ะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราวันนี้ คือคำว่า mango mango คืออะไรเหรอคะเด็กๆ mango ก็คือมะม่วงนั่นเอง มีตัวอะไรบ้าง เด็กๆลองสะกดพร้อมกันสิคะ M A N G O mango มะม่วง
กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้ คุณครูฝนจะให้เด็กๆระบายสีภาพผลไม้ตามจินตนาการ อุปกรณ์ของเราก็จะมี หนึ่ง ใบงาน สอง สี เมื่อเด็กๆระบายสีเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนก็ขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ